เรื่อง คดีฆาตกรรมงานเทศกาลปีใหม่ ตอนที่ หนึ่ง คืนส่งท้ายปีเก่า ในค่ำคืนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรุงเทพมหานครสว่างไสวด้วยแสงไฟ จากงานเทศกาลปีใหม่ที่จัตุรัสราชประสงค์ ผู้คนนับหมื่นมารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลอง มีการแสดงดอกไม้ไฟ การแสดงดนตรี และแผงขายอาหารเรียงราย นักสืบเอกชัย วัย สี่สิบห้า ปี ผู้มีประสบการณ์สืบคดีมานับ สิบ ปี กำลังยืนสูบบุหรี่มองดูฝูงชน เขาได้รับคำสั่งให้มาดูแลความปลอดภัยในงานนี้ แต่คืนนี้กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้าย ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากบริเวณใกล้เวทีหลัก ร่างของชายคนหนึ่งล้มลงท่ามกลางฝูงชนที่แตกตื่น นักสืบเอกชัยรีบวิ่งเข้าไป พบศพของนายสมชาย อายุ ห้าสิบ ปี นักธุรกิจชื่อดัง เจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ใหญ่โต เขาถูกแทงเข้าที่คอ เลือดไหลอาบพื้น สมชายสวมเสื้อเชิ้ตสีแดงสดใสเหมาะกับเทศกาล แต่ตอนนี้มันเปื้อนเลือด ของมีคมที่ใช้แทงหายไปจากที่เกิดเหตุ นักสืบเอกชัยตรวจสอบเบื้องต้น ไม่พบอาวุธ แต่พบกระดาษแผ่นเล็กในกระเป๋าเสื้อของศพ เขียนว่า ปีใหม่นี้คือจุดจบของแก ด้วยลายมือที่สั่นเทา คดีฆาตกรรมได้เริ่มต้นขึ้น ท่ามกลางเสียงพลุที่ดังก้อง ตอนที่สอง ผู้ต้องสงสัยคนแรก เช้าวันปีใหม่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นักสืบเอกชัยนั่งอยู่ในห้องประชุมสถานีตำรวจ เขาเรียกภรรยาของสมชายมาสอบปากคำ นางสาวเดือนเพ็ญ อายุ สี่สิบสอง ปี ดูเศร้าสร้อย แต่สงบผิดปกติ เธอเล่าว่าคืนนั้น เธออยู่กับสมชายในงานเทศกาล แต่แยกกันไปเดินเล่น เพราะเธออยากซื้อของขวัญ เธออ้างว่ากลับมาพบศพแล้ว แต่เอกชัยสังเกตว่านาฬิกาของเธอมีรอยขีดข่วนสดๆ เหมือนเพิ่งโดนอะไรคมๆมาถู คุณทะเลาะกับสามีบ่อยไหม เอกชัยถาม เดือนเพ็ญยอมรับว่าสมชายมีชู้ และเธอรู้เรื่องนี้มานาน แต่เธอปฏิเสธว่าไม่ได้ฆ่าเขา เอกชัยสั่งให้ตรวจสอบอลิบายของเธอจากกล้องวงจรปิดในงาน แต่ภาพเบลอเพราะฝูงชนมากเกินไป ผู้ต้องสงสัยคนแรกถูกจับตามอง แต่คดียังไม่จบง่าย เพราะมีพยานคนหนึ่งบอกว่าเห็นสมชายทะเลาะกับชายลึกลับคนหนึ่งก่อนตาย ตอนที่สาม ชายลึกลับในเงามืด เอกชัยตามรอยพยาน นายสมศักดิ์ พ่อค้าขายอาหารในงาน เขาเล่าว่าเห็นสมชายยืนคุยกับชายสวมฮุดดี้สีดำ ดูเหมือนทะเลาะกันเรื่องเงิน ชายคนนั้นหายไปหลังจากนั้น เอกชัยตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้เคียง พบภาพชายคนนั้น แต่ใบหน้าถูกบังด้วยหมวก อย่างไรก็ตาม เขาพบเบาะแส คือชายคนนั้นสวมรองเท้าผ้าใบยี่ห้อดัง ที่มีรอยเปื้อนโคลน เอกชัยไปตรวจสอบบริษัทของสมชาย พบว่าสมชายมีหนี้สินมากมายจากการลงทุนผิดพลาด อาจเป็นมูลเหตุฆ่าเพื่อชิงทรัพย์ แต่แล้วโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นสายจากนิติวิทยาศาสตร์ อาวุธฆาตกรรมคือมีดพกขนาดเล็ก และพบรอยนิ้วมือบนศพที่ไม่ใช่ของเดือนเพ็ญ คดีซับซ้อนขึ้น ตอนที่ สี่ ความลับในครอบครัว เอกชัยสอบปากคำลูกชายของสมชาย นายสมบัติ อายุ ยี่สิบห้า ปี เขาดูโกรธแค้นพ่อเพราะถูกตัดออกจากมรดก สมบัติอ้างว่าคืนนั้นเขาอยู่ที่บ้าน แต่เอกชัยตรวจสอบ จี พี เอส ในโทรศัพท์ พบว่าเขาอยู่ในงานเทศกาลจริงๆ สมบัติยอมรับว่าไปหาพ่อเพื่อขอเงิน แต่ปฏิเสธการฆ่า ระหว่างนั้นเดือนเพ็ญมาหาเอกชัย บอกว่าสมชายมีศัตรูในวงการธุรกิจ นายวิชัย เจ้าของบริษัทคู่แข่ง เอกชัยเริ่มสงสัยว่าอาจเป็นการฆ่าเพื่อกำจัดคู่แข่ง คืนนั้นเขาได้รับจดหมายลึกลับ อย่าขุดคุ้ยลึกเกินไป มิฉะนั้นปีใหม่นี้จะเป็นปีสุดท้ายของนาย ตอนที่ ห้า การไล่ล่าคู่แข่ง เอกชัยบุกไปหานายวิชัยที่สำนักงานหรูหรา วิชัยยอมรับว่าทะเลาะกับสมชายเรื่องโครงการที่ดิน แต่เขามีอลิบายชัดเจน คืออยู่กับครอบครัวในงานเทศกาล มีภาพถ่ายยืนยัน อย่างไรก็ตาม เอกชัยพบเอกสารลับในบริษัทวิชัย แสดงว่าสมชายกำลังจะฟ้องวิชัย ฐานฉ้อโกง กลับมาที่สถานี ทีมนิติวิทยาศาสตร์รายงานว่าเลือดบนศพมีสารพิษผสมอยู่ ทำให้ตายเร็วขึ้น ฆาตกรอาจเป็นมืออาชีพ เอกชัยเริ่มคิดว่าอาจไม่ใช่คดีธรรมดา แต่เป็นการวางแผนมาดีอย่างดี ตอนที่ หก เบาะแสจากแผงขายของ เอกชัยกลับไปที่จัตุรัสราชประสงค์ คุยกับแม่ค้าที่ขายมีดทำครัวใกล้ที่เกิดเหตุ เธอจำได้ว่าขายมีดคล้ายอาวุธฆาตกรรมให้ชายสวมฮุดดี้คนหนึ่ง แต่เธอไม่เห็นหน้า เอกชัยตรวจสอบบัญชีธนาคารของสมชาย พบการโอนเงินปริศนาไปยังบัญชีนิรนาม คืนนั้น เอกชัยถูกตามล่าโดยรถมอเตอร์ไซคันดำ เขาหลบหนีได้แต่รับบาดเจ็บเล็กน้อย ฆาตกรรู้ตัวแล้วว่าถูกไล่ล่า ตอนที่ เจ็ด ความสัมพันธ์ต้องห้าม เอกชัยสอบปากคำชู้ของสมชาย นางสาวลลิตา อายุ สามสิบ ปี เธอยอมรับว่าคบกับสมชายมานาน และทะเลาะกันเรื่องเงิน ลลิตามีอลิบายว่าอยู่ในงานแต่กับเพื่อน เอกชัยพบว่าลลิตาเป็นน้องสาวของวิชัย คดีเชื่อมโยงกันมากขึ้น ระหว่างสอบสวน ลลิตาบอกว่าสมชายมีศัตรูอีกคน คือนายธนา อดีตหุ้นส่วนที่ถูกโกง เอกชัยเริ่มเห็นภาพใหญ่ การฆาตกรรมอาจเป็นการแก้แค้นจากอดีต ตอนที่ แปด อดีตที่มืดมน เอกชัยไปหานายธนาที่บ้านพักชานเมือง ธนาโกรธสมชายมากเพราะถูกโกงจนล้มละลาย เขายอมรับว่าอยู่ในงานคืนนั้นเพื่อสะกดรอยตาม แต่ปฏิเสธการฆ่า เอกชัยพบมีดคล้ายอาวุธในบ้านธนา แต่ตรวจสอบแล้วไม่ใช่ของจริง ทีมนิติวิทยาศาสตร์พบ ดี เอ็น เอ บนศพที่ตรงกับธนา คดีใกล้คลี่คลาย แต่เอกชัยสงสัยว่ามันง่ายเกินไป ตอนที่ เก้า การพลิกผัน เอกชัยจับกุมธนา แต่ระหว่างสอบสวน ธนาบอกว่าถูกใส่ร้าย มีคนวาง ดี เอ็น เอ ของเขาไว้ เอกชัยตรวจสอบเพิ่ม พบว่ามีคนปลอมแปลงหลักฐาน ฆาตกรตัวจริงยังลอยนวล คืนนั้น เดือนเพ็ญหายไป เอกชัยสงสัยว่าเธออาจหนีหรือถูกฆ่าปิดปาก ตอนที่ สิบ การตามล่าภรรยา เอกชัยตามรอยเดือนเพ็ญไปยังโรงแรมริมทะเล เธอสารภาพว่าฆ่าสมชาย เพราะถูกนอกใจ แต่เธอไม่ได้ทำคนเดียว มีหุ้นส่วนคือลลิตาที่ต้องการเงินประกันชีวิต แต่แล้วเอกชัยพบว่าลลิตาตายแล้ว ถูกฆ่าในโรงแรมเดียวกัน คดีซับซ้อนยิ่งขึ้น ตอนที่ สิบเอ็ด ผู้สมรู้คน เอกชัยสอบปากคำสมบัติอีกครั้ง เขายอมรับว่ารู้เรื่องแผนฆ่าของแม่ แต่ไม่ได้ร่วมมือ เอกชัยพบเบาะแสใหม่ คือชายฮุดดี้คือมือสังหารรับจ้าง ชื่อนายดำ เอกชัยบุกจับนายดำ แต่เขาหนีไปได้ ตอนที่ สิบสอง การไล่ล่ามือสังหาร เอกชัยตามนายดำไปยังย่านชุมชนแออัด การไล่ล่าดุเดือด นายดำถูกจับได้ เขาสารภาพว่ารับงานจากวิชัย แต่วิชัยมีอลิบายชัดเจน เอกชัยเริ่มสงสัยว่ามีคนใหญ่กว่านั้น ตอนที่ สิบสาม ความลับของวิชัย เอกชัยบุกค้นบ้านวิชัย พบเอกสารที่แสดงว่าเขามีส่วนในแก๊งอาชญากรรม วิชัยสารภาพว่าให้ฆ่าสมชายเพื่อชิงโครงการที่ดิน แต่แล้วมีระเบิดในบ้าน เอกชัยรอดมาได้แต่วิชัยตาย ตอนที่ สิบสี่ ผู้บงการตัวจริง เอกชัยพบว่าผู้บงการคือธนาที่วางแผนทั้งหมดเพื่อแก้แค้น เขาปลอมอลิบายและจ้างนายดำ เอกชัยบุกจับธนาแต่เขาหนีไป ตอนที่ สิบห้า การเผชิญหน้า เอกชัยตามธนาไปยังงานเทศกาลปีใหม่ปีก่อนที่เกิดเหตุ การเผชิญหน้าดุเดือด ธนาถูกยิงแต่ไม่ตาย ตอนที่ สิบหก การสารภาพ ธนาสารภาพว่าฆ่าสมชายเพราะถูกโกง และใส่ร้ายคนอื่นเพื่อปกปิด แต่เอกชัยพบว่ามีคนอื่นเกี่ยวข้อง คือสมบัติ ลูกชาย ตอนที่ สิบเจ็ด การทรยศจากลูก สมบัติยอมรับว่าช่วยธนาเพราะอยากได้มรดก เขาเป็นคนแทงพ่อเอง เอกชัยจับกุมสมบัติ ตอนที่ สิบแปด การพลิกผันสุดท้าย แต่เดือนเพ็ญกลับมา บอกว่าสมบัติถูกใส่ร้าย ผู้ฆ่าจริงคือลลิตาที่ตายไปแล้วแต่จริงๆปลอมตาย เอกชัยสับสน คดีซับซ้อน ตอนที่ สิบเก้า ความจริงเปิดเผย เอกชัยพบว่าลลิตาปลอมตาย และเป็นผู้บงการทั้งหมด เธอต้องการเงินและแก้แค้นพี่ชายวิชัย เอกชัยบุกจับลลิตาที่สนามบิน ตอนที่ ยี่สิบ จุดจบของคดี ลลิตาถูกจับ เธอสารภาพทุกอย่าง คดีปิดลง เอกชัยกลับบ้าน ทบทวนว่าปีใหม่นี้เต็มไปด้วยเลือดและการทรยศ แต่ยุติธรรมได้ชัยชนะในที่สุด กรุงเทพกลับสู่ความสงบ แต่เอกชัยรู้ว่าคดีใหม่รออยู่เสมอ